อ่ะ อันนี้จะเป็นเฉลยในชีตนะ ตั้งแต่ข้อ เจ็ด จนถึง สิบสอง อ่ะ ก่อนอื่นเลยข้อที่ เจ็ด นะ ข้อที่ เจ็ด อ่านโจทย์แล้วพยายามวาดรูปออกมาให้ได้นะ หลักการเลยเรื่องนี้ อ่ะ อันดับแรกเขาบอกว่ากำหนดให้ เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมนะ ซึ่ง A เป็นมุมฉาก อ่ะ ก่อนอื่นประโยคนี้เราต้องวาดรูปออกมาให้ได้ก่อน อ่ะ มุมฉากหนึ่งมุมถูกไหม ซึ่งมุมนี้คือมุมของ A ที่เหลือ B กับ C เราจะใส่ตรงไหนก็ได้ อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่ามุม B มีค่าเท่ากับ สามสิบ องศา เราก็ใส่มุมให้มันไป ถ้า D และ E เนี่ยอยู่บนด้าน เอ บี และ บี ซี ตามลำดับ แสดงว่า D จะต้องอยู่บนด้าน เอ บี เราให้จุดนี้เป็นจุด D และจุด B จุด E จะอยู่บนด้าน บี ซี เราให้มันอยู่ตรงนี้ E ทำไมเราถึงให้อยู่ตรงนี้ เพราะเรามองแล้วว่าเขาบอกทำให้ ดี อี และ เอ ซี เนี่ยขนานกันได้ ก็จะได้เส้นนี้ออกมา ทีนี้โจทย์เขาอ่ะ เมื่อกี้เรามองว่า ดี อี มันต้องขนานกับ เอ ซี ถูกไหม เราก็เลยได้เส้นสีน้ำเงินออกมา ทีนี้เขาให้ ดี อี มายาว ห้า หน่วย เราก็ใส่ ห้า อี ซี ยาว หก นะ ตรงนี้คือ หก อ่ะ คราวนี้เขาถามว่า เอ ซี ยาวเท่าไหร่ เราให้มันเป็นด้าน x ละกันนะ จะได้เรียกง่ายๆ อ่ะ เรามองแล้วว่าถ้าเรามองเป็นรูปใหญ่ก่อนนะ เรามองรูปใหญ่ก่อน ณ ตอนนี้รูปใหญ่ของเราเนี่ย เราหาด้าน x และเรารู้แค่ว่าตรงเนี้ยคือ หก อ่ะ เรารู้มุม สามสิบ เรามองแล้วว่าเราไม่สามารถหาด้าน x ออกมาได้ เพราะว่าเรารู้เพียงแค่มุมมุมเดียว แต่ด้านที่เหลือเรายังไม่รู้ถูกไหม ทีนี้เราพอที่จะเห็นแนวทางของการหาตรงนี้ถูกไหม โดยตรงเนี้ยเราจะมองที่สามเหลี่ยมรูปเล็กด้านบนนะ สามเหลี่ยมรูปนี้คือสามเหลี่ยม D E แล้วก็ B โดยที่ตรงนี้คือมุม สามสิบ เหมือนกัน และตรงนี้เป็นมุมฉากนะ ตรงนี้ยาว ห้า ถูกไหม ถ้าเราสังเกตด้านเนี้ยมันคือตรงนี้พอดี เราให้ตรงนี้เป็นตัว y ละกันนะ จะได้ไม่งงใช้คนละตัว เหมือนเดิมหลักการเวลาหาด้านนะ เราดูก่อนว่าด้านที่เราได้มาตอนนี้ชื่อด้านอะไร ซึ่งมันอยู่ตรงข้ามกับมุมที่เราสนใจถูกไหม เราจะให้มันชื่อว่าด้านข้าม และด้าน y มันอยู่ตรงข้ามกับมุมฉาก เพราะฉะนั้นตรงนี้ชื่อด้านฉาก อ่ะ ก่อนอื่นเราจะหา y กันนะ หา y เรามีข้ามกับฉากถูกไหม ข้ามฉากเราจะใช้เป็นเรื่องของไซน์นะ ไซน์เท่าไหร่ก็มุมที่เรามีอยู่มุม สามสิบ เท่ากับข้ามส่วนฉากนะ ไซน์สามสิบ เราก็นับนิ้วออกมานะ ไซน์สามสิบ จะได้ หนึ่งส่วนสอง ข้ามในที่นี้คือ ห้า และฉากของเราให้มันเป็น y อ่ะ ย้ายข้างหาค่า y ออกมา y จะได้เท่ากับ สิบ ทีนี้พอเราได้ค่า y ออกมาแล้ว อ่ะ มันก็เหมือนเราได้ตรงนี้มาว่าเป็น สิบ แสดงว่าตอนนี้ด้าน บี ซี ของเราเนี่ย เราได้ความยาวรวมมาแล้ว คือ สิบหก ถูกไหม คือ สิบหก นะ หรือถ้าเราลบรูปนี้ใหม่ อ่ะ สมมุตินะ ลบตรงนี้ใหม่ ด้านนี้ยาวอยู่ สิบหก เราจะหาด้าน x มันทำได้แล้ว ถูกไหม เรารู้มาหนึ่งด้าน รู้หนึ่งมุม หาด้านที่เหลือสบายมาก อ่ะ เหมือนเดิม ดูชื่อด้านก่อน อ่ะ อย่าง x อยู่ตรงข้ามกับมุม ถูกไหม ชื่อด้านข้าม และ สิบหก อยู่ตรงข้ามกับมุมฉาก คือด้านฉาก ข้ามฉากก็เหมือนเดิม คือค่าของไซน์ ถูกไหม เราหา x ต่อนะ ใช้ไซน์สามสิบ เหมือนเดิมเลย ไซน์สามสิบ เท่ากับข้ามส่วนฉาก ไซน์สามสิบ คือ หนึ่งส่วนสอง ด้านข้ามในที่นี้คือ x ด้านฉากคือ สิบหก เพราะฉะนั้นเราจะได้ค่า x ออกมาทันทีว่าเป็น แปด เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ แปด หน่วยนะ แปด หน่วย อันนี้คือข้อแรก ถัดมาเป็นข้อ แปด นะ ข้อ แปด เขาให้ เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มี C เป็นมุมฉากเหมือนเดิมเลยเห็นไหม มาถึงพยายามวาดรูปให้ได้นะ พยายามวาดรูปให้ได้ก่อน A B C C เป็นมุมฉากอ่ะ เขาบังคับนะว่า C ต้องอยู่ตรงนี้ ทีนี้ A กับ B จะใส่ตรงไหนก็ได้เหมือนเดิม ไม่ต้องไปซีเรียส เขาให้ บี ซี มายาว ยี่สิบ รูทสาม เอ บี ยาว สี่สิบ เห็นไหม ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากอ่านโจทย์แล้วมาวาดรูป เขาให้เราลากเส้นตรงจากจุด C นะ ไปตั้งฉากกับด้าน เอ บี ลากไป ตั้งฉาก ที่จุด D แสดงว่าตรงนี้ชื่อจุด D เขาถามว่าด้าน ซี ดี เนี่ยยาวเท่าไหร่ เราให้เป็น x เหมือนเดิม ทีเนี้ยเราดูก่อนนะว่าบางคนจะสับสนว่ามุมเนี้ยมันเท่ากับมุมนี้หรือเปล่านะคำตอบคือมันจะเท่ากันก็ต่อเมื่อมันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะ หน้าจั่วคือด้านเนี้ยจะต้องเท่ากับด้านนี้ มันถึงจะแบ่งครึ่งมุมพอดี ถ้ามันไม่ได้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว หรือเขาไม่ได้บอกมาเราห้ามนะ เราห้าม อ่ะ ทีนี้เราพยายามมองต่อว่าเราควรจะเริ่มยังไงดีนะ อันดับแรก เรามองก่อนว่าเราจะหาด้าน x ได้เนี่ย มันมีอยู่สองทาง ทางที่หนึ่งคิดจากสามเหลี่ยมด้านบน ทางที่สองคิดจากสามเหลี่ยมด้านล่าง ทีนี้ถ้าเรามองสามเหลี่ยมด้านบนเนี่ย เราดูแล้วเราไม่รู้สักด้านเลย ถูกไหม เราไม่รู้สักด้านเลย แต่ถ้าเรามองสามเหลี่ยมด้านล่าง เราดูว่าเรารู้ด้าน ยี่สิบ รู้สาม แต่สิ่งที่เราติดอยู่ตอนนี้คือเรายังไม่รู้มุมนะ ถ้าเรารู้มุมเราสามารถหาค่าออกมาได้ง่ายมาก อ่ะ ทีนี้เราอยากหามุมเราจะทำยังไงนะ ตอนนี้รูปใหญ่ของเรานะ รูปใหญ่ของเราด้าน C A แล้วก็ B เนี่ย เรารู้มาแล้วสองด้าน คืออันล่าง ยี่สิบ รูทสาม อีกด้านหนึ่งคือ สี่สิบ นะ เราจะหามุมด้านล่างให้เป็นมุมเซตาละกัน ที่หามุมด้านล่างเพราะมองแล้วว่าสามเหลี่ยมรูปร่างมีด้านหนึ่งด้านที่เรารู้อยู่แล้ว มันจะไปต่อได้ง่ายกว่า อ่ะ อันดับแรกเราจะหาเซตานะ เซตาหาได้ไม่ยากนะ เซตาหาจากด้านทั้งสองด้านนี่แหละ อ่ะ ก่อนอื่นรู้ชื่อด้านเหมือนเดิม อยู่ระหว่างมุมฉากกับมุมที่เราสนใจนะ ชื่อด้านชิด และอยู่ตรงข้ามมุมฉาก ชื่อว่าด้านฉาก อ่ะ ชิดกับฉากเราจะใช้คอสนะ เราให้เป็นคอสเซตาเท่ากับชิดส่วนฉาก คอสเซตาตอนนี้เรายังไม่รู้ถูกไหมว่ามันมีค่าเท่าไหร่ อ่ะ แต่ชิดเรารู้ว่ามันคือ ยี่สิบ รูทสาม ส่วนฉากคือ สี่สิบ เอา ยี่สิบ ไปตัดเลยนะ ตัดบนตัดล่าง ได้ออกมาเป็นรูทสามส่วนสอง อ่ะ ก็คือคอสเซตาเท่ากับรูทสามส่วนสอง อ่ะ ทีนี้ถ้าเป็นทางฟิสิกส์นะ ทางฟิสิกส์เนี่ย เรามักจะย้ายข้างลงไป อ่ะ อันนี้ทำให้เราแบบช้าๆก่อนนะ ย้ายคอสลงไปกลายเป็นหนึ่งส่วนคอสคูณกับรูทสามส่วนสองถูกไหม อ่า แต่เขาจะไม่นิยมเขียนการแบบนี้ เขาจะเขียนเป็น arc cos นะ arc cos รูทสามส่วนสอง อ่า หรือ ง่ายที่สุดนะ ก็คือให้เราดูบรรทัดนี้เลย แล้วถามตัวเองว่าคอสอะไรได้รูทสามส่วนสองถูกไหม แล้วก็ดูบนมือของเรา คอสอะไรนิ้วทางขวามีอยู่สามนิ้ว อ่ะ ก็คือมุมสามสิบนะ เราจะได้มุมเซตาออกมาเท่ากับสามสิบ องศา อ่ะ ทีนี้พอเราได้มุมสามสิบองศาแล้วเนี่ย เราก็จะมามองที่สามเหลี่ยมรูปเล็ก นะ เราจะมองสามเหลี่ยมรูปเล็ก นะ ก็คือสามเหลี่ยมนี้ ตรงนี้เป็นมุมฉากจุด D จุด C จุด B นะ ตรงนี้ได้มาสามสิบ ยี่สิบ รูทสาม หาด้าน x นะ สบายมากถูกไหม ด้านแรกตรงข้ามมุมฉากชื่อด้านฉาก อ่า อีกด้านหนึ่งตรงข้ามมุมที่เราสนใจชื่อด้านข้าม ข้ามกับฉากถูกไหม อ่า คราวนี้เราจะหา x ข้ามฉากคือ ไซน์นะ ไซน์มุมสามสิบที่เมื่อกี้เราได้มา ข้ามส่วนฉาก ไซน์สามสิบคือหนึ่งส่วนสอง ด้านข้ามคือ x และด้าน c คือยี่สิบ รูทสาม เราจะได้ x ออกมาทันทีเท่ากับสิบ รูทสามนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสี่ อ่ะ ข้อ เก้า นะ ข้อ เก้า ข้อนี้จะดูงงนิดนึง ก็คือว่ากล้องวงจรปิดติดสูงจากพื้นถนน อ่ะ แสดงว่าเราต้องมีแนวของพื้นถนนก่อน มีกล้องหนึ่งตัวนะ กล้องตัวนี้สูงอยู่สี่เมตร อ่ะ สี่เมตร ทีนี้จับภาพเนี่ย คือก้มสุดนะ ก้มสุดคือ สี่สิบห้า องศา อ่ะ เราแบบนี้ละกัน สีม่วงคือก้มสุด อันนี้คือ สี่สิบห้า องศา และสูงที่มุมก้ม สามสิบ องศา นะ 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 ให้สีแดง เป็น สามสิบ องศา วาดแบบนี้นะ จะได้ อ่ะ ประมาณนี้ แสดงว่าระยะของภาพที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นระยะของ x นะ ถ้าใครมองภาพไม่ออกเนี่ย เราลองมองภาพว่ากล้องวงจรปิดปกติ มันก็จะมีการก้มการเงยถูกไหม อ่ะ มันก็จะมีอยู่สองมุม ระยะที่มันเห็นก็ต้องเป็นระยะข้างในที่มันสาดไปสาดมานะ อ่ะ ทีนี้แสดงว่าเราอ่ะต้องการหาค่าของ x อ่ะ ทีนี้ค่าของ x เนี่ยเราจะหาจากไหนนะ ถ้าเรามองแบบนี้นะ เรามองแบบนี้ เรารู้จักมุมแย้งถูกไหม เส้นขนาน สองเส้นนะ ถ้าเราลากตัดมาแบบเนี้ย อ่ะ มุมนี้กับมุมนี้จะมีขนาดที่เท่ากันนะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะมีค่าเท่ากับ สามสิบ ด้วย และอันนี้จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบห้า ด้วย อ่ะคราวนี้มาต่อนะ เราอยากได้ค่าของ x แสดงว่าถ้าเราได้ค่าของทั้งหมดนี่อ่ะให้เป็น y ละกัน y ลบกับ z นะ z คือตรงนี้ อ่ะถ้าเราเอา y ลบ z เนี่ย เราจะต้องได้ x ออกมาแน่ๆเลย ถูกไหมอ่ะทีนี้เราจะหาค่าของ y จากไหนนะ ค่าของ y เราจะหาจากสามเหลี่ยมมุม สามสิบ องศา นะ โดยที่ความสูงคือ สี่ ส่วนค่าของ ค่าของ z ใช่ไหม ค่าของ z อ่ะ อันนี้คือ z นี่คือ y เราก็จะหาคล้ายๆกัน อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ไปถึงหา y ก่อนนะ หา y ก่อน เราจะหา y ว่า y มีค่าเท่าไหร่ ดูชื่อด้านเหมือนเดิม ค่า y ในนี้คือชิด เพราะว่าอยู่ระหว่างมุมฉากกับมุมที่เราสนใจ ส่วน สี่ ชื่อด้านข้าม อ่ะ ข้ามชิด เราใช้แทนนะ เราใช้แทน สามสิบ เท่ากับข้ามส่วนชิด แทน สามสิบ เราได้มา หนึ่ง ส่วนรูทสาม ข้ามในนี้คือ สี่ ชิดของเราให้เป็น y อ่ะ เราจะได้ค่า y ออกมาเท่ากับ สี่ รูทสาม นะ อ่ะ ได้ค่า y มาแล้ว ทีนี้เราจะไปหา z ต่อ อ่ะ ค่า z เหมือนเดิมเลยนะ ด้านมันเหมือนเดิมถูกไหม z คือชิดและ สี่ คือข้ามนะ ข้ามชิดคือแทน อ่ะ แต่คราวนี้แทนต้องเป็นมุม สี่สิบห้า นะ อ่ะ คือข้ามส่วนชิด แทน สี่สิบห้า มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ข้ามคือ สี่ ชิดคือ z เพราะฉะนั้นได้ค่า z มาเท่ากับ สี่ อ่ะ หน่วยในที่นี้เป็นเมตรนะ อย่าลืมใส่หน่วย นะ คราวนี้เรารู้ว่าค่า y ลบ z เนี่ย มันจะต้องได้ x ถูกไหม เราก็เอาเลยว่า x เท่ากับ y ลบกับ z y เราได้มา สี่ รูทสาม z ได้มา สี่ อ่ะ โจทย์กำหนดมาว่า รูทสาม เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆ ถ้าให้เอาง่ายที่สุด ดึง สี่ เป็นตัวร่วม รูทสาม ได้ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ลบกับ หนึ่ง อ่ะ จะได้ สี่ คูณกับ ศูนย์จุดเจ็ดสาม อ่ะ ได้มา สองจุดเก้าสอง เมตรนะ หรือใครจะเอา สี่ รูทสาม ไปคูณกันก่อน แล้วค่อยมาลบ สี่ ได้เหมือนกันนะ ไม่มีผิด อ่ะ ไป ข้อ สิบ นะ ข้อ สิบ วงกลมวงหนึ่ง เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสอง หน่วย นะ วงกลมวงนี้ นะเส้นผ่านศูนย์กลางคือ D นะ D เท่ากับ สิบสอง A B C เป็นจุดรอบวง เขาบอกให้ A B เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางอ่ะงั้นเราเอา A B ไว้นี่เลย ให้ C อยู่ข้างนอก C A B เท่ากับ หกสิบ องศาอ่าแสดงว่ามันเป็นสามเหลี่ยมแล้ว ตรงนี้เป็นมุม หกสิบ เขาถามพื้นที่ของ เอ บี ซี มีค่าเท่าไหร่ ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าจุดเนี่ย จุด C เนี่ย มันจะต้องเป็นมุมฉากนะ อ่า เส้นที่ลากไปชนกับเส้นรอบวงเนี่ย จากเส้นผ่านศูนย์กลางอ่ะ มันจะเป็นมุมฉากเสมอ อ่ะ ทีนี้พื้นที่ มันคือ หนึ่งส่วนสอง คูณฐานคูณสูงถูกไหม ในที่นี้ขอให้ตรงนี้เป็น x และตรงนี้เป็น y ละกัน อ่า เพราะว่าเราต้องหาเส้นสีม่วงนะ เส้นสีน้ำเงินมันทำให้เราหาพื้นที่ไม่ได้ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะ เขียนชื่อด้านก่อนละกัน ตรงข้ามมุมฉากคือด้านฉาก อยู่ระหว่างมุมสองมุมที่สนใจคือมุม หกสิบ และมุมฉากชื่อด้านชิด และอยู่ตรงข้ามกับมุมที่เราสนใจชื่อด้านข้าม อ่ะ คราวนี้ก็ง่ายแล้วถูกไหม ถ้าเราจะหา x x คือข้ามเรารู้ฉาก อ่ะ ข้ามกับฉากคือไซน์นะ ไซน์หกสิบ เท่ากับข้ามส่วนฉาก อ่ะ ไซน์หกสิบ คือรูทสามส่วนสอง อ่ะ ข้ามในที่นี้คือ x และฉากคือ สิบสอง ได้ x ออกมาเลยว่า หก รูทสาม ได้มาแล้ว คราวนี้เราจะไปหา y ต่อ y ชื่อด้านชิดถูกไหม เราจะหาจากข้ามกับชิดก็ได้ เพราะตอนนี้เรารู้ x แล้ว แต่เราหาจากคอสละกันนะ ได้เหมือน ได้เหมือนกันหมดนะ ไม่ซีเรียส อ่ะ ค่าของ y ชิดฉาก อ่ะ เราใช้คอส หรือใครอยากจะใช้แทนได้นะ อ่ะ คอสหกสิบ เท่ากับชิดส่วนฉาก คอสหกสิบ คือ หนึ่งส่วนสอง ชิดในที่นี้คือ y และฉากคือ สิบสอง เหมือนเดิม ได้ y ออกมามีค่าเท่ากับ หก หน่วยนะ หก หน่วย ทีนี้หาพื้นที่ อ่า พื้นที่ของสามเหลี่ยมถูกไหม หนึ่งส่วนสอง คูณฐานคูณสูง อ่า หนึ่งส่วนสอง คูณกับ หก รูทสาม อ่า แล้วก็คูณกับ หก นะ ได้ออกมาเป็น สิบแปด รูทสาม ตารางหน่วยนะ อ่า ข้อนี้สำคัญคือต้องรู้ว่ามุม C เป็นมุมฉากนะ ข้อนี้ ตอบข้อสี่ อ่ะคราวนี้ข้อ สิบเอ็ด กำหนดให้ เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมนะ B เป็นมุมฉากเหมือนเดิม พื้นฐานคือวาดรูปให้ได้ กำหนดมาว่า B เป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้น A กับ C ใส่ตรงไหนก็ได้ อ่ะ A มีค่าเท่ากับ สามสิบ องศา พื้นที่ให้มาเลย หก รูทสาม นะ เขาถามหาว่าแล้ว เอ บี เนี่ยจะยาวเท่าไหร่ อ่ะ ข้อนี้ไม่ให้อะไรเรามาเลยนะ ถ้าเราเจอโจทย์สไตล์นี้ พยายามไล่ขึ้นมาจากที่เขาบอก อ่ะ ก่อนอื่นบอกพื้นที่ถูกไหม พื้นที่ของสามเหลี่ยมเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณฐานคูณสูง อ่ะ ในที่นี้มองแล้วว่า อ่ะ ต้องใช้ฐานนะ ขอกำหนดเป็น y พื้นที่โจทย์ให้มาเลยคือ หก รูทสาม เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณฐาน ฐานในที่นี้ อ่ะ เราให้เป็น y นะ สูงเราให้เป็น x อ่ะ จะงงไหมเนี่ย อ่ะ เขียนใหม่เป็น หนึ่งส่วนสอง คูณ x คูณ y ถูกไหม ขอเป็น x ส่วนสอง คูณ y อ่ะ ประมาณนี้ เขียนประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้ย้ายข้างนิดนึง ให้มันดูสวย x คูณ y จะได้เท่ากับ สิบสอง รูทสาม อ่ะ คราวนี้ติด สองตัวแปรถูกไหม ไปต่อไม่ได้ อ่ะ คราวนี้เราจะหาอะไรมาช่วยเราได้อีกนะ ข้อนี้เราเห็นมุมแล้ว ถูกไหม เราเห็นมุมแล้ว เพราะฉะนั้นลองดูซิว่ามุมนี้ช่วยอะไรเราบ้าง ด้านแรกตรงข้ามมุมชื่อด้านข้าม และด้านที่อยู่ระหว่างมุมสองมุม คือด้าน x เนี่ย มันชื่อว่าด้านชิด อ่ะ ข้ามกับชิด ลองดูซิว่าแทนมันช่วยอะไรเราไหม อ่ะ ในที่นี้คือแทน สามสิบ เท่ากับข้ามส่วนชิด แทน สามสิบ คือ หนึ่ง ส่วนด้วยรูทสาม อ่ะ ข้ามคือด้าน y และชิดคือด้าน x อ่ะ ย้ายข้างมา x จะเท่ากับรูทสาม y อ่ะ คราวนี้เรามีสองตัวแปรสองสมการถูกไหม อ่ะ เรามองแล้วว่า x เท่ากับรูทสาม y เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเปลี่ยน x เป็นรูทสาม y อ่ะ เอาช้าๆนะ รูทสาม y คูณอยู่กับ y อ่ะ ขอโทษนะ พอดีมันเลื่อน เท่ากับ สิบสอง รูทสาม อ่ะ หรือถ้าไปช้าๆอีกคือรูทสามคูณกับ y กำลังสอง เท่ากับ สิบสอง รูทสาม อ่ะ ทีนี้เราก็รูทสามตัดรูทสามเลย เราจะได้ y ออกมาเนี่ยเท่ากับรูทสิบสอง แต่เขาไม่ได้ต้องการค่า y นะ เขาไม่ได้ต้องการค่า y ทีนี้เราก็หาต่อนะ หาต่อว่าแล้วมันได้เท่าไหร่ อ่ะ ขอหา x ตรงนี้นะ หา x เราหาจากก้อนไหนดี เราหาจากก้อนนี้นะ ขอยกก้อนนี้มา แทนค่า y เท่ากับ รูทสิบสอง เข้าไป อ่ะ จากเดิม x คูณกับ y กลายเป็น x คูณกับ รูทสิบสอง เท่ากับ สิบสอง รูทสาม อ่ะ รูทสิบสอง นะ รูทสิบสอง ขอแตกหน่อย แตกหน่อยกลายเป็น สอง รูทสาม นะ มันจะได้ง่ายหน่อย อ่า สอง รูทสาม ย้ายลงไปหารนะ สิบสอง รูทสาม หารกับ สอง รูทสาม รูทสาม ตัดกันไป สิบสอง ตัดสอง เหลือ หก เพราะฉะนั้น x จะตอบอยู่ หก หน่วย นะ หก หน่วย อ่ะ ข้อสุดท้ายนะ ข้อสุดท้าย ให้ เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยม C เป็นมุมฉากนะ เหมือนเดิม วาดรูปออกมาให้ได้ อ่ะ cos B เท่ากับ สองส่วนสาม cos B แสดงว่าเขาสนใจที่มุม B นะ cos B เท่ากับ สองส่วนสาม cos คือชิด ถูกไหม ชิดส่วนฉาก อ่ะ อันนี้คืออัตราส่วนนะ และเขาให้ บี ซี เนี่ยยาว สี่ หน่วย เขาถามพื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ บี ซี แสดงว่าเราอ่ะต้องรู้ว่าด้าน เอ ซี เนี่ยมันยาวเท่าไหร่ ก็คือ x ถูกไหม ก็คือ x นะ ทีนี้ ถ้าเอาให้ง่ายเหรอ เอาให้ง่ายก็คือใช้เรื่องของพีทาโกรัสเข้ามาช่วยก็ได้นะ เอาให้ง่ายก็ได้ พีทาโกรัสเข้ามาช่วย อ่ะ ขอลบ x ก่อนนะ ถ้าเรามองเรื่องของอัตราส่วน ถ้าด้านฉากคือสาม ด้านชิดคือสอง จากสูตรของพีทาโกรัสให้ด้านนี้เป็นด้าน B ก่อนละกันนะ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวกกับ B กำลังสอง อ่า นี่เราคิดจากอัตราส่วนนะ C กำลังสองคือสามกำลังสองเท่ากับสองกำลังสองบวกกับ B กำลังสอง อ่า B กำลังสองเนี่ยจะเท่ากับเก้าลบสี่นะ B จะเท่ากับรูทห้า อ่า เราก็ใส่ไปเลยว่ามันคือรูทห้า ตัวนี้คืออัตราส่วน นะ มันคืออัตราส่วน อย่างงงกับความยาวนะ ตอนนี้เท่ากับว่าเราต้องการหาค่าของ x นะทีนี้ค่าของ x เราเทียบจากความยาวที่เรารู้ละกัน ด้านล่างถูกไหม ด้านล่างถ้าเทียบจากมุม B มันชื่อด้านชิด และ x ชื่อว่าด้านข้าม ข้ามชิดคือแทนนะ อ่ะ ทีนี้เราก็ใช้แทนของมุม B นะ แทนของมุม B เท่ากับข้ามส่วนชิด อ่ะ ทีนี้แทน เราจำไว้นะว่าตรงไซน์คอสแทนเราเทียบจากอัตราส่วน แทนคือข้ามถูกไหม ข้ามเมื่อกี้เราได้มาคือรูทห้า ส่วนชิดคือสอง อ่ะ ทีนี้ ตรงส่วนของความยาวด้านข้ามเราคือ x และชิดคือ สี่ อ่ะ เราหาค่า x ออกมา x จะได้เท่ากับสองรูทห้า นะ ได้ x มาสองรูทห้า คราวนี้ไปหา พื้นที่ต่อนะ หาพื้นที่สามเหลี่ยม หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง อ่า หนึ่งส่วนสองคูณฐานในที่นี้ยาวสี่ สูงได้มาสองรูทห้านะ เพราะฉะนั้นได้พื้นที่ออกมาเป็นสี่รูทห้าตารางหน่วยนะ ตอบข้อสี่ อ่ะ โอเค